สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับนะ ก็วันนี้นะครับวันที่เก้านะครับเดือนพฤษภาสองห้าหกแปดนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตยอดเงินสมทบนะครับ แล้วก็มาอัปเดต สิ่งของที่เราจะไปนำบริจาคที่เราจะนำไปถวายกันนะครับนะ ซึ่งวันนี้นะครับเราไม่มีคลิปลงนะครับในช่วงสองทุ่มไม่ได้ไลฟ์สดนะครับนะ ก็เลยจะมาอัปเดตนะครับ จำนวนปัจจัยที่สมทบกันเข้ามาแล้วก็สิ่งของนะครับว่า เราได้มากน้อยกันเท่าไหร่แล้วนะครับนะ แล้วก็ขออนุญาตบอกบุญนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากจะ บริจาคสิ่งของหรือบริจาคปัจจัยนะครับ เพื่อนำไปถวายให้กับวัดถ้ำเหล็กไหลนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ สามารถ โอนเป็นปัจจัยถวายวัดได้ที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ หรือจะอยากจะเป็นสิ่งของนะครับ ก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับนะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ สิ่งของทุกชิ้นทุกชิ้นนะครับนำไปบริจาคให้วัด หมดเลยนะครับนะ ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเราไป ดูยอดเงินแล้วก็ดูสิ่งของกันนะครับไป
ทุกท่านครับ อันนี้ก็คือเป็นยอดเงินนะครับ อันนี้หน้า statement น่าจะตัดออกมาถึงวันที่สามแล้วนะครับ ก็จะเป็นยอดเงินที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับนะ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ใคร สมทบมาเท่าไหร่แล้วก็จำยอดตัวเองไว้นะครับนะ อ่านะครับ สมทบกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันนี้นะครับคือวันที่เก้านะครับนะ อ่าวันที่เก้าเดือนพฤษภานะครับ ยอดสุดท้ายคือตอนประมาณ เที่ยงห้าสิบสามนาทีนะครับนะ ยอดทั้งหมดก็ได้ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ด บาทนะครับนะจุดเก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นยอดเงินที่ทุกท่านสมทบกันเข้ามาตั้งแต่วันที่สองนะครับนะ มาแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูสิ่งของกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มีพี่ ที่ต่างประเทศนะครับ สมทบมานะครับ ให้ผมไปซื้อของนะครับข้าวสารอาหารแห้ง ส่วนอาหารสุนัขกับข้าวสารอยู่ท้ายรถนะครับ ผมไม่ได้เอาขึ้นมานะครับ พวกนี้ผมกลัวมันเสียนะครับก็เลยเอาขึ้นมาเก็บไว้บนห้องผมก่อนนะครับ ก็จะมีมีกึ่งสำเร็จรูปนะครับ มีปลากระป๋องนะครับ มีปลาปลายิ้มนะครับนะ อ่าอันนี้ก็เป็นกาแฟเนสกาแฟนะครับ นี่ไมโลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือยารักษาโรคนะครับ แล้วก็เป็นนมถั่วเหลืองนะครับนะ อ่าโอเคนะครับ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญร่วมบริจาคสิ่งของก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เห็นยอดเงินแล้วเห็นสิ่งของแล้วรู้สึกชื่นใจกันไหมนะครับนะก็ ก็เป็นอานิสงส์ของพวกเราเองนะครับ ซึ่งผมก็เป็นสะพานบุญนะครับ ถ้าจะให้ผมทำแบบนี้ผมก็คงทำไม่ได้นะครับ ถวายวัดเต็มที่ห้าร้อยพันหนึ่งนะครับนะ ก็ ไม่สามารถที่จะรวบรวมกันได้ได้เยอะทำได้เยอะขนาดนี้นะครับนะถ้าไม่มีพี่ๆทุกท่านเนี่ยมารวบรวมมาช่วยกันนะครับนะก็ยังไงนะครับถ้าใครอยากร่วมสมทบเป็นปัจจัยโอนเข้ามาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอนะครับและถ้าใครอยากรวบรวมเป็นสิ่งของก็สามารถติดต่อผมมาได้โดยตรงนะครับเพราะว่า บัญชีที่ขึ้นหน้าจอไว้เนี่ยเป็นบัญชีที่รวบรวมปัจจัยนะครับเราจะไม่ยุ่งกับเงินส่วนนั้นนะครับนะส่วนถ้าอยากซื้อของนะครับก็สามารถโอนเข้าบัญชีส่วนตัวผมแล้วซื้อเท่าไหร่นะครับก็เท่านั้นเลยนะครับอยากจะทำบุญห้าร้อยซื้อของห้าร้อยก็อยู่ในจำนวนเงินห้าร้อยนั้นนะครับเพราะว่าเราจะไม่โอนเงินไปรวมกับบัญชีของทางทางเพจนะครับที่เราจะเอายอดเงินเนี่ยไปถวายวัดนะครับนะยังไงนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยากจะ ไปถวายด้วยกันอยากจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับในวันอาทิตย์ที่หนึ่งนี้เรียนเชิญได้เลยนะครับที่วัดถ้ำเหล็กไหลนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะมา กำหนดการอะไรกันอย่างนี้นะนะครับผมโอเคครับยังไงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ